สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องของป้าตุ๊ channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาพบกับบอนสีสวยๆอีกเช่นเคยค่ะ สาวน้อยปะแป้งค่ะเพื่อนๆ กำลังแตกกอเยอะแยะเลยค่ะ แตกหลอดออกมาเยอะเลยจ้ะเพื่อน สีเขากำลังสวยนะคะ กำลังกัดสีสวย อันนี้บอนสีกวนอิมจ้าเพื่อนๆ แตกกอ แตกหลอดออกมานะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ใครที่ชอบบอนสีเหมือนป้าตุ๊นะคะ จะหลงไหลในความงามของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ สีขาวสะอาดตามากเลยค่ะ ไปจ้าไปดูฮกหลงกัน ฮกหลงของป้าตุ๊ค่ะ กำลังกัดสีสวยเลยนะคะ ต้นนี้ป้าตุ๊เพิ่งแยกเขาออกมาค่ะ กำลังแตกออกมาเลยค่ะ สูตรนี้เลยจ้าเพื่อนๆ ที่จะกัดบอนสีให้สีสวย ให้เขาแตกหน่อแตกกอได้อย่างดี ระเบิดรากให้เขานะคะ ไปดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยจ้า มาดูอุปกรณ์และวิธีการทำของป้าตุ๊นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ไข่ไก่นะคะ เขาจะมีสารอาหารมากมายเลยค่ะ มีโปรตีน มีแคลเซียม บำรุงต้นบอนสีหรือไม้มงคลได้อย่างดีเลยค่ะ ตามด้วยชูรสค่ะ หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานะคะ นี่ก็ระเบิดรากระเบิดหัวให้หัวเขาใหญ่เลยค่ะ น้ำอัดลมค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ จะช่วยกัดสีของบอนสีหรือไม้ประดับที่มีสีนะคะ ได้อย่างดีกันเลยจ้า มาจ้า มาดูวิธีทำกันกับป้าตุ๊กันนะคะ วิธีทำของป้าตุ๊นะคะ ป้าตุ๊ก็จะตอกไข่ใส่แก้วเลยจ้าเพื่อนๆนี่เลยจ้า ตามด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเราหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ตีให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะ จะบำรุงบอนสีกับไม้มงคลของเราได้อย่างดีเลยค่ะ พอตีเข้ากันแล้วนะคะ ป้าตุ๊ก็จะเอาไปผสมน้ำ น้ำเปล่าค่ะ สิบลิตรค่ะนี่จ้า น้ำเปล่า สิบลิตรเราได้แล้วนะคะเทส่วนผสมของเราลงไปเลยจ้าส่วนนี้ป้าตุ๊จะใช้รดราดทางดินได้เลยนะคะ และอีกวิธีหนึ่ง ป้าตุ๊จะนำไปฉีดพ่นทางใบค่ะ ป้าตุ๊จะใช้น้ำอัดลมค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะเทลงไปเลยจ้าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วป้าตุ๊จะใส่ส่วนผสมสำหรับราดรดบนดินไปหนึ่งแก้วจ้ะเพื่อนๆ เทลงไปเลยค่ะ ส่วนนี้ป้าตุ๊จะเอาไปฉีดพ่นทางใบนะคะ กัดสีได้อย่างดีเลยจ้าเพื่อนๆ ไปจ้า เดี๋ยวเราไปลดกันนะคะ สาวน้อยปะแป้งค่ะ กำลังแตกเยอะเลยนะคะ ป้าตุ๊ก็จะลดไปเลยค่ะ หนึ่งแก้วเลยค่ะ ลดเขาไปเลย ตามด้วยฉีดพ่นทางใบไปเลยจ้า รับรอง กัดสีสวยมากเลยค่ะ ไข่ก็จะบำรุงลำต้นเขาให้แข็งแรงนะคะ ชูรสก็จะระเบิดรากระเบิดหัวก็ให้ใหญ่โตเลยค่ะ ลายจุดสีแดงเลยนะคะเพื่อนๆ สตรอเบอรี่สตาร์ประตูนะคะ สีกำลังแดงเข้มเลยค่ะ ป้าตุ๊ก็จะใช้ลดลงไปเลยจ้า หนึ่งแก้วนะคะ ลดรอบๆลำต้นเขาค่ะ ลดเสร็จแล้ว เราก็ฉีดพ่นทางใบไปเลยจ้า เพิ่มความสวยงามของสีสันเขานะคะ เขาแดงกำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆ นารายณ์เรืองภพประตูนะคะ โอ้ยแตกกอแตกหน่อเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ป้าตุ๊ก็จะลดลงไปแก้วหนึ่งเลยจ้า สีชมพูสวยเลยนะคะ ฉีดพ่นทางใบตามไปเลยจ้ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ สูตรนี้เห็นผลจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ของป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ